หลักสูตรมะม่วงสามเกลอ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้สกร.อำเภอบ้านโคก เราได้นำอาชีพมาให้กับประชาชนชาวบ้านน้ำลัดได้ฝึกปฏิบัติ โดยใช้วัตถุดิบที่มีในชุมชน วันนี้เราเอาอาชีพอะไรมาคะพี่นุช
มะม่วงสามเกลอค่ะ
มะม่วงสามเกลอมีมะม่วงอะไรบ้างคะ
มีมะม่วงดองค่ะ
มะม่วงอะไรบ้างคะ
มะม่วงแก้วขมิ้น
มะม่วงแก้วขมิ้น ซึ่งเป็นวัตถุดิบที่หาได้ในชุมชนนะคะ ซึ่งเราเอามาทำเป็นมะม่วงดองนะคะ แล้วก็เป็นมะม่วงแช่อิ่มนะคะ ซึ่งตรงนี้มันทำให้เกิดอะไรบ้างคะท่านผู้ช่วย
ซึ่งเป็นประโยชน์และเป็นอาชีพสร้างรายได้เสริมให้กับหมู่บ้านน้ำรัดครับผม
ค่ะ ซึ่งประชาชนชาวบ้านน้ำลัดก็จะมีอาชีพเสริมจากการทำไร่ทำนาการเก็บเห็ดนะคะ ซึ่งในขั้นตอนการทำเนี่ยก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะพี่นุช
ใช่ค่ะ
จะมีขั้นตอนในการทำแช่อิ่มใช่ไหมคะ
ค่ะ
โดยเอาน้ำเกลือใช่ไหมคะ เอาน้ำตาลมารวมกัน
ค่ะ
แล้วก็ผสมให้พอดีใช่ไหมคะพี่
ใช่
และจะทำให้กรอบต้องทำยังไงคะ
แช่น้ำปูนใสอะค่ะ สัก 2-3 ชั่วโมงก็ได้ค่ะ
แช่น้ำค่ะ แล้วมะม่วงเนี่ยเราต้องแช่ไว้ดองไว้เนี่ยประมาณเท่าไหร่คะพี่
สักอาทิตย์หนึ่งก็ได้อะค่ะ
สักอาทิตย์หนึ่งก็จะทำให้มีความ
อ่า ทำให้มีความ เค็มรสชาติขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ
รสชาติใช่ไหมคะ แล้วแช่อิ่มนี่เราใช้เวลาดองประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณ3-4 วันนะคะ
3-4 วันแล้วเราก็จะนำมาชิมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งการชิมนะคะ เดี๋ยวจะให้พี่แปลงช่วยชิมให้นะคะว่ามีความกรอบดีไหมคะ พี่อภิญญาคะช่วยชิมมะม่วงแช่อิ่มด้วยนะคะ กรอบไหมคะ กรอบผู้ช่วยลองชิมสิคะกรอบไหมคะ
หวานอร่อยอร่อย
กรอบนะคะ
กรอบมากครับ
ทีนี้
สุดยอด
มะม่วงแช่อิ่มของเรานะคะ แล้วก็มะม่วงดองนะคะ แล้วก็มะม่วงสดนะคะ ซึ่งเป็นมะม่วงสามเกลอของเรา ยอดเยี่ยมใช่ไหมคะทุกคน
ยอดเยี่ยม
ยอดเยี่ยมค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มะม่วงสามเกลอของเราโดยกศน.อำเภอบ้านโคกนะคะ เราก็ได้ทำเป็นผลิตภัณฑ์ของตำบล ม่วงเจ็ดต้นบ้านน้ำลัดนะคะ ซึ่งตรงนี้สามารถเอาไปประกอบอาชีพอะไรได้บ้างคะท่านผู้ใหญ่
ประกอบอาชีพเป็นอาชีพ ค้าขายนะครับ ก็เอาไปทำเป็นผลิตภัณฑ์นะครับของชุมชนนะครับ แล้วก็
สร้างรายได้เสริมใช่ไหมคะ
ชาวบ้าน ครับของเราก็มีรายได้เสริมด้วยครับ ใช่ครับ
ค่ะ แล้วผู้ช่วยคะ ผลิตภัณฑ์ที่ท่านผู้ช่วยถือนี่เป็นผลิตภัณฑ์อะไรคะ
เป็นมะม่วงแช่อิ่มครับผม
ขายราคาเท่าไหร่คะ
กล่องละ30 บาทครับ
ผู้ช่วยคะที่ถือเป็นอะไรคะ
นี่คือมะม่วงที่ดิบมะม่วงน้ำปลาหวานนะครับขายก็กล่องละ20
ค่ะพี่นุชคะในความที่พี่นุชเป็นวิทยากร ผู้ที่เรียนเป็นยังไงบ้างคะ
ขอให้ความสนใจดีค่ะ แล้วก็ตั้งใจเรียนรู้ดีมากค่ะ
สนใจเรียนดีนะคะ
ค่ะ
มะม่วงสามเกลอตำบลม่วงเจ็ดต้นบ้านน้ำลัดอร่อยเลิศใช่ไหมคะทุกคน
อร่อย
อร่อยเลิศ
ค่ะ